อ่ะตอนนี้เราผมก็เข้ามาอยู่ใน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 ก็เรียกอะไรอ่ะ เอ่อ shop ที่เขาออกแบบผลิตภัณฑ์กันนะก็จะมีพวก ผลิตภัณฑ์ที่เรียนนะนะเครามิกต่างๆ ก็มี shop เครามิกด้วยแต่วันนี้เขาปิด ข้างหลังก็จะเป็นนักศึกษา นักศึกษานะครับนักศึกษา รู้จักผมไหมเลยอ่ะเป็นไงบอกแล้วผมดังผมดังอันนี้ก็จะเป็นอย่างที่บอกว่าเป็น เครื่องมือต่างๆที่ให้ที่ให้เรียน เอ่อ ออกแบบผลิตภัณฑ์เขาก็ออกแบบ ทุกอย่างนะมอเตอร์ไซค์ อันนี้จะเป็นเครื่องคล้ายๆเครื่องกลึงอ่ะแต่ต้องใช้ โปรแกรมบางอย่าง ผมก็ไม่เป็นด้วยไม่รู้เลยว่าเขากลึงกันยังไง กลึงสำหรับสามมิตินะเป็นอย่างเงี้ย เออเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย ใช้กลึงเอาอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นพวกออกแบบออกแบบผลิตภัณฑ์ตอนที่ผมเรียนนะไอ้ข้างบนนี้ยังไม่มีเลย เราขึ้นไปดูกันนะว่า มัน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 เป็นยังไงมั่ง อ๋อข้างบนนี้เป็นนักศึกษา เป็นนักศึกษาทำงานนะครับ เด็กใหม่ๆนั้นเลยไม่รู้จัก ทำอะไรกันเนี่ย
ฮัลโหล
ฮัลโหลจ้ะ
สวัสดีค่ะ
ย่าเป็นไงออกแล้ว บอกแล้วผมดังดัง อันนี้เครื่องอะไรเลย เครื่องกลึงเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราไปดูอีก shop หนึ่งดีกว่าว่า ว่าว่าว่าเป็นยังไงบ้างคนที่จะ ทำงานนอกเวลาเรียนเนี่ยก็ต้องต้องการกุญแจเพื่อเข้าไป เพราะห้องที่นี่จะปิดหมดเวลาเวลาเรียนก็จะปิดหมด เพราะงั้นต้องมาเอากุญแจ แล้วคนที่จะคุมกุญแจอยู่ก็อยู่ห้องนี้นะครับ ให้เขาดู ซาคาโรนี่คนนี้คนนี้คนนี้ คนนี้จะคนนี้คนนี้เนี่ยคนนี้จะเป็นคนดูแลเกี่ยวกับกุญแจต่างๆทั้งมหาลัยเลย
Ich spreche Deutsch.
ตรงข้างหลังผมนี่นะก็จะเป็น โรงอาหารนะนะโรงอาหารเกี่ยวกับ ก็คือ จะมีเครื่องทำกาแฟ คือตอนนี้เขายังปิดอยู่อ่ะยังไม่เปิดไม่ใช่หรอก โรงอาหารนี่ก็คือจะเป็นพวกนักศึกษาทำกันเองนะก็คือจะได้เงินจากเอ่อ จากสโมสรนักศึกษาจะมีหัวหน้าสองคนผมเคยเป็นหัวหน้าโรงอาหารด้วยก็ได้เงินจากสโมสรนักศึกษาได้เงินมามามาซื้อกับข้าวซื้อของกินซื้อของต่างๆแล้วก็ขายนักศึกษาเองก็คือทำกับข้าวกันเองจะมีเตาให้นะ หม้อหุงข้าวมีของต่างๆเนี้ยคือ ให้ขายกันเองซื้อกันเองกินกันเองทำกันเองแล้วก็ได้เงินกันเองก่อนที่จะจบก็ต้องบางคนก็ต้อง มาทำงานที่เนี่ยแหละ เพื่อเลี้ยงตัวเองเรียน ครับผมแล้วตอนนี้ผมก็มาข้างล่างมันเป็นห้อง ลงไปข้างล่างใต้ดิน จะพวกภารโรงก็จะ เป็นห้องพักภารโรงอะนะ ไม่รู้ว่าห้องพักภารโรงจะจะมีใครอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเงียบเดี๋ยวเงียบๆไม่รู้จะมีใครอยู่หรือเปล่า
Dann hatte ich hier so eine Fallarmmarkise
มีคนอยู่ด้วย
gekauft im, im Bauhaus. Ja, das hat
ฮัลโหล
Ist keiner da.
นี่มาซะ แต่มีคนอยู่ด้วยนะ อันนี้เป็นห้องที่พักภารโรง ครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ ห้องที่สำหรับ เรียนถ่ายภาพแต่วันนี้ก็ปิด ซึ่งการถ่ายภาพที่นี่ก็จะแบบ ไม่ใช่วิชาเอกนะเป็นวิชาโทซึ่งแต่แต่ก็แต่ก็สามารถที่จะเรียนแบบว่าเรียนอนาล็อก เรียนดิจิตอลได้ แล้วก็มีห้องมืดให้ให้ให้ถ่ายให้ถ่ายรูปให้ล้างรูป ผมกำลังเดินขึ้นไปข้างบนเป็น คล้ายๆกับ แกลเลอรี่ไม่ใช่แกลเลอรี่เป็นสถานที่แสดงงาน ไม่รู้ว่าตอนนี้ใครแสดงอยู่ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูว่า ว่าเขาเปิดหรือเปล่านะ ก็เปิดแล้ววะ ไม่เปิดก็คือที่นี่นักศึกษาจะแสดงงานได้นะ กว่าที่จะแสดงได้ก็ต้องไปหา ทำเรื่องไปขออาจารย์อีกคนหนึ่งก่อน ถ้าเขาอนุญาตก็ ก็แสดงได้ เราเข้ามาถึงเออ เป็นสตูดิโอที่ที่ใช้ ที่ใช้อัดเสียงนะครับ ข้างหลังจะเป็นเครื่องมือต่างๆที่ใช้อัดเสียง เครื่อง mix เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องที่อัดเสียงกันว่าเป็นยังไงนะ อุ๊บ ก็จะมี ไมโครโฟนแล้วก็มีคน คนเล่นดนตรีต่างๆ กับผมและตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ใน เป็นวิดีโอห้อง ที่สำหรับ เกี่ยวกับวิดีโอนะเกี่ยวกับเล่นกับวิดีโอ ก็จะมีขาตั้งกล้องให้ยืม ขาตั้งกล้องอยู่ข้างล่างนี่นี่อยู่ข้างล่างนี่ขาตั้งกล้อง ก็มีอุปกรณ์ต่างๆที่ถ่ายวิดีโอ มีไฟ มี อย่างที่บอกอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็มี เครื่องตัดต่อ มีกล้องให้ยืม มีขาตั้งกล้องมีที่จับทุกอย่าง ดูค่อนข้างที่จะรกนะแต่ แต่อุปกรณ์ก็ ค่อนข้างที่จะดี มีวิดีโออย่างอย่างว่านะการถ่ายทำวิดีโอ แล้วก็มีเครื่องมี นักศึกษา กำลังเล่นไม่ใช่เล่นเนี่ยเป็น เป็นหนังเกี่ยวกับสามมิตินะ ดูจอเขาก็ หันหัว กำลังทำงานอยู่ กลายเป็นคนบ้าไปเลยนะดูดิ อย่างที่บอกอุปกรณ์ถือว่าดีแหละ เกี่ยวกับทำหนัง ก็มีที่ เขาเรียกอะไร ที่ใช้ ตัดคัดทำร้อนอ่ะ กล้อง รีโมทต่างๆอืมตรงนี้ก็เป็นที่เก็บขาตั้งกล้องนะโหโคตรดีเลย นี่ก็เป็นพวก ตัว ที่ใช้แขวนหลอดไฟมั่ง เอ้ยอยากได้ว่ะเนี่ย ขโมยได้ไหมวะ อันนี้เป็นที่ ที่ เรียกอะไร เหมือนขาตั้งกล้องแต่แบบใช้ถือเนาะ ขอได้ไหม โอ้โห มีหัว หัว ที่ใส่กล้องนะ เกี่ยวกับโอ้โหใหญ่ๆนั่นเลยวะ เป็นไงมหาลัยนี่ดีนะบอกแล้วดี อุปกรณ์เพียบเลยอ่ะโอ้ แม่งน่าเสียดายจบแล้วครับไม่ใช่หรอก ตอนนี้เรามาถึงห้องสมุดนะ จริงๆเขาห้าม ห้ามส่งเสียงนะ ก็จะมีพวกประวัติศาสตร์ศิลป์ ดีไซน์ต่างๆมีโปรแกรมต่างๆให้ยืมไปอ่านไปดูไปฝึก มันจะเป็นเออ เยอะแยะมาก แล้วก็มีประวัติศิลปินต่างๆ
Ich kann mal Schüssel geben. Das war ich am Mittag habe ohne Brille.
นะครับตรงนี้ก็จะเป็นพวกเออเขาเรียกอะไร ธุระการ พวกเอกสารจะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะเอกสารของนักศึกษา เอาครับผมรายการยุโรปคอวันนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วตอนนี้ผมอยู่ห้องโถงในในกองมหาลัยนะ ก็คือ คลิปหน้าผมจะพาไปเที่ยวไหนหรือว่าจะแนะนำมหาวิทยาลัยที่ไหนอีกก็ต้องติดตาม สำหรับคนที่อยากจะเป็นแฟนรายการยุโรปขึ้นคอเข้าไปได้นะครับใน Facebook ยุโรปขึ้นคอกดเข้าเป็นแฟนได้ หรือติดตามใน YouTube ก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า ไปแล้วครับสวัสดี
You travel from Dublin, you say.